มาลูกอ่าภูพิงนะครับผมเฮ้ยมาเร็วมา นี่มีอะไรให้แม่น้อยโอ้โหมีกล้วยนะครับผม อ่ะกินด้วยกันนะครับ นี่แม่ก็สิริพรมาด้วยนะครับผม เอา เอาเอา เออ รักแม่เขานะครับผม ภูพิง กินได้ดีลูกโอ้ นะครับอันนี้จะเป็นแม่แม่น้อยๆนะครับผม นะครับแม่รับนะครับแม่รับสองเชือกอะไรอยู่ด้านหลังนะครับผม เอาเอาเอากระมัง เราก็ไปเอาไม่ได้นะ ไม่มีค่าตั้งกล้องนะครับผมอ่าภูพิง อ่า เดี๋ยวเราจับก่อนก่อนจุ๊บจุ๊บแม่ยังลูก จุ๊บก่อนลูกจุ๊บ เออจุ๊บบนสูงบนสูง จุ๊บยังจุ๊บแม่ยังจุ๊บแม่น้อยยังลูก จุ๊บก่อนจุ๊บ นี่จุ๊บแม่น้อยนะครับเอ้ย จุ๊บดิจุ๊บแม่น้อยหน่อยจุ๊บจุ๊บดิบนสูงบน จุ๊บ <laughs> จุ๊บ เออจุ๊บก่อนลูกจุ๊บอ่ะจุ๊บไปดี จุ๊บคุณแม่ยังลูกบน อืมบอกรักแม่นะครับจุ๊บอีกทีลูกจุ๊บอีกทีจุ๊บ จุ๊บก่อน พูบจุ๊บดีๆจุ๊บ จุ๊บแม่เยอะนะลูก อ่าจุ๊บแม่น้อยกันเหรอจุ๊บอีกทีจุ๊บ จุ๊บ โอ้เก่งมากครับเอากล้วยไปเอาจุ๊บอีกทีจุ๊บ จุ๊บแม่น้อยก่อนจุ๊บยัง จุ๊บดิ จุ๊บดิ ภูพิงรักนะครับรักแม่น้อยนะครับจุ๊บอีกทีลูกจุ๊บ <laughs> โอ้โหแม่แม่ฉ่ำหมดเลยจุ๊บไปที่บนสูง นี่นะครับ นี่อยู่กับแม่สลิด้วยนะครับ ไปเล่นที่ไหนล่ะ อ่ะแม่น้อยอยู่ไหนจุ๊บไปทีลูก อ่าจุ๊บแม่กันแล้วจุ๊บ นี่นะครับเป็นแม่น้อยนะฮะรักภูพิงรักมากนะครับผม กับแม่สิริพร แม่สิริพรไม่เท่าไหร่บนจุ๊บจุ๊บแม่สิริพรหน่อยบนสูง แม่สิริพรนี่เขาไม่กล้าจุ๊บเท่าไหร่นะบนสูง จุ๊บแม่สิริพรจุ๊บบนจุ๊บ บนจุ๊บเออจุ๊บแม่กันจุ๊บคุณแม่ด้วยจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บดีๆบนสูงจุ๊บ จุ๊บโอ้โหนะครับผมมาเป็นมาเพ่มามา ภูพิงมา เบนเบนมาเพ่มา โอเคเพ่มา บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ภูพิงบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม